สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมนะครับช่างนะครับเพนียดนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับทีมงานของผมนะครับอีกหนึ่งท่าน นะครับเพราะว่าหลายท่านก็ คอมเมนต์นะครับมาบอกว่าอยากเห็น เพนียดช่างวันก็อย่างนั้นเพราะว่าเห็น ฝีมือเพนียดช่างต่อยไปแล้วนะครับช่างกองนะครับหรือพ่อกองไปแล้วนะครับก็เหลืออีกหนึ่งท่าน ที่อยู่ในทีมงานของพวกผมก็คือช่างวันนะครับวันนี้ก็จะ มาดูกันนะครับก็ ท่านก็ทำเพนียดอยู่พอดีครับผมนะเดี๋ยวไปทักทายท่านนะครับ นี่ครับผมมาถึงแล้วครับผมนี่ครับช่างวันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สบายดีนะครับผม
สบายดี
โอ้ครับไม่ได้มาเจอกันนานแล้วนะครับตั้งแต่ผมไปอยู่เขาสวนกวางนะครับทีมงานทางน้ำพองนะครับนี่นะครับ
อยู่แบบนี้แหละครับแต่ละวันก็อยู่แบบ
เรื่อยๆเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมเพนียดกำลังขึ้น นะครับกำลังขึ้นเลยนะครับ
แล้วหลักเรือใส่ วงตก
ครับ
ใส่วงตกใส่คอน
ครับคือตอนนี้คือช่างวันส่วนมากก็จะทำแต่เฉพาะสองชานใช่ไหมครับช่วงนี้เนาะกำลังมาแรง
ครับผม แมน
ครับ
เซฟนกต่อได้ดีครับเซฟนกต่อได้
อ๋อครับใช่เพราะว่าผมก็เคยโดนแล้ว ติดกระปูดนะครับนั่นแหละก็คือ save ช่วย save ได้นะครับ
ครับ
พวกซออู้เนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือ
ใช้อยู่เหมือนกันก็ใช้อยู่ครับเป็นตัวเสริม
ก็ใช้อยู่แต่ว่า เป็นตัวเสริมเอานะครับ
แต่หลักๆก็ตัวนี้
สู้แบบนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้เนาะ
ครับ
หลักๆก็เป็นสองชาน นะครับ นี่แหละครับมาดูครับ
เซฟนกต่อได้
อันนี้มีเจ้าของหรือยังครับนี่สองอันนี้
ตอนนั้นของช่างโกครับ
อ๋ออันนี้ของช่างโกนะครับ นี่สั่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ไม้อะไรครับนี่ช่างวันครับ
ไม้สัก
อันนี้เป็นไม้สักนะครับนี่แหละครับผมเพนียดของ
ตัวนี้เป็นลวดที่สั่งซื้อมาโดยเฉพาะ
อ๋อ
ไม่ได้เอาลวดยางรถ
สั่งซื้อมาใช่ไหมครับลวดตรงนี้
ครับ
เพราะว่า
เฉพาะหลังนี้เริ่มแล้วตัวนี้จะเป็นลวดยางเป็นลวดยางรถ
อ๋อครับเพราะว่าส่วนมากคือที่ทีมงานเราทำคือส่วนมากจะไปเอากับยางรถยนต์บ้างยางรถมอเตอร์ไซค์บ้าง
ตัวนี้เริ่ม ยาง มอไซค์ ครับผมเนี่ยพยายามมากอง
ครับก็คือไปตัดเอาจากตรงนั้น
ครับ
ห้ามเผาเนาะ ห้ามเผาเลยต้องใช้มี
ใช้มีดปอกเอา
ดปอกเอาอย่างเดียวแต่ว่า อันนี้คือ
ครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเอา
เอาจากยางรถยนต์ก็คือสั่งซื้อมาเลยนะครับมันก็คล้ายๆโอ้ นะครับนี่เป็นใหม่เลยครับผม ถ้าออกมาจากยางรถยนต์มันจะดำๆหน่อยนะครับอันนี้แบบเป็นเหมือนของใหม่เลยนะครับ นะครับ กำลังขึ้น ครับ
นี่จะมาเป็นม้วนแบบนี้เลย
อ๋อจะมาเป็นนี่ใช่ไหมครับอันนี้ขายยังไงครับเนี่ยเขาขายยังไงช่างวันซื้อมายังไงครับ
ตัวนี้เป็นช่างเล็กสั่งมา ก็จะเป็นรวมส่งอยู่โลหนึ่ง350
อ๋อ โลละรวมส่งเลย350 บาท
ครับผมนี่ช่างเล็กแบ่งมาให้ลองทำดูครับนี่ขึ้นหลังแรก
นะครับ อ๋อ คุณภาพเป็นยังไงครับเมื่อเทียบอันเดียวกันไหมกับในยางรถเนี่ยอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับตัวนี้จะดีกว่า
อ๋อ
นี่ดีกว่า กับลวดสปริง
ครับจะดีกว่า
ไม่ยุบไม่ยุบไม่คดไม่งอ
คือมันอ่อนแล้วมันนั่นได้ใช่ไหมมันคืนตัวได้ใช่ไหมครับพอมันเราบีบลงไปมันก็กลับคืนเหมือนเดิม
คือตัว ทำง่าย
อ๋อทำง่ายด้วย
เราไม่ต้องดัดไม่ต้องเหลาไม่ต้องไปขูดยาง
โอ้เพราะว่าถ้าทำตรงนั้นคือ มันจะมี
มียาง
ยางของรถนะติดอยู่ตามเส้นลวดเราต้องได้ไปเหลาไปอะไรออกอีกอันนี้คือ
ครับมียางรถยนต์ ครับ
สบายเลย
สบายเลยครับตัวนี้กลับมาขึ้นเลย
นะครับติดง่ายๆเลยนะครับผม เนี่ยครับ ทำเสร็จประมาณกี่ขีดครับทำเสร็จ
ก็ที่ทำมาก็ อยู่ โลนึงประมาณนี้แหละครับ8 ขีด 9 ขีด
สูงสุดคือโลนึงที่ว่าหนักสุดใช่ไหมครับ
ไม่เกินครับทุกตัวที่ทำมาไม่เคยเกิน
ไม่เกินนี้ อ๋อ ครับอันนี้ยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้วงตบอยู่43
โอ้ยาวอยู่เนาะครับ43ข้างละ43ใช่ไหมครับ
43ที่หมายไว้ครับ43
โอ้ครับ นี่ดูนะครับผม ขนาดไม้ไว้แล้วนี่ก็คือก็ยังมีโผล่มาอีกสามารถแต่งลายได้อีก
ตัวนี้ต้อง ตัดออก
ต้องตัดใช่ไหมครับอ๋อ ครับเนี่ย อันนี้ก็อุปกรณ์ก็ handmade เหมือนกันไม่มีอุปกรณ์อะไรเสริมมากมายใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ก็มีพวก
สว่าง
สว่านนะครับเหมือนพ่อกองเลยคล้ายๆกัน
ไป
นะครับ
มือล้วนๆแหละครับส่วนมาก
ส่วนมากก็จะใช้นะครับเนี่ยแกะลายอะไรก็ทำเองนะครับง่ายๆเนี่ย
<laughs> หนักๆครับ
นะครับนี่แหละคือ ฝีมือนะครับของ ช่างวันนะครับนี่คือหนึ่งท่านที่ อยู่ในทีมงานของพวกผมนะครับก็ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานี่เนาะช่างวันเนาะ
ครับ
บางทีก็ใช้ของช่างวันบางทีก็ใช้ของช่างต่อยบางทีก็ใช้ของพ่อกอง นะครับ สลับกันไปสลับกันมาอยู่ นะครับนี่ก็ สวยนะครับสวยสวยอีกตัวหนึ่งนี่เป็นของใครครับนี่
ตัวนี้ยังครับเป็นของช่าง
อ๋อตัวนี้เป็นของช่างไม้อะไรครับนี่
เป็นไม้เต็งครับไม้เต็ง มันจะออกคล้ายๆไม้พยุง เป็นไม้สวยอยู่
อันนี้กี่กิโลครับนี่ไม้นี้รู้สึกว่าจะหนักกว่าไม้สักอยู่นะครับผม
ก็เป็นโลกครับ
เนี่ยครับ โอ้ยดูครับนี่
ก็ม่วนนี่เขาเฮ็ดมานะมันบ่เกินโลเลยครับแต่ว่าตัวนี้มันอาจมันก็จะบ่ถึงหรอกครับเพราะว่าหมกมันน้อย
ก็มาลองชั่งดูนะครับว่า เป็นอย่างไรน้ำหนัก นะครับ
นั่นน่ะ
โอ้ครับผม
9 ขีด
อ๋อ
ไม่ถึง นั่นน่ะนี่โลหนึ่ง นี่1 โลครับก็จะประมาณ 9 ขีด
ครับ 9 ขีด ครับผม
อันนี้ใส่เหล็กใส่หัวน็อตแล้วเรียบร้อยนี่
ครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่รวมทุกอย่างแล้วก็คือ1 กิโลครับก็ไม่ถือว่าหนัก
ไม่เกิน
เศร้านี่รับได้อยู่แล้วเนาะช่างเนาะ
ได้
8 เมตร
8 โล
8 เมตรนี่สบายใจเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีงอไม่มีอะไรเนาะ
อย่างตัวนี้
ครับผม
ยังไม่เสร็จนี่ก็
ตัวนี้น่าจะเบากว่าผมว่าเนาะ
จะอยู่ประมาณนี้แหละแต่เพิ่มเติมอุป้กรณ์กับอีกตัวนี้อยู่ 6 ขีด
โอ เนี่ยครับ 6 ขีดครับ ทำเสร็จก็น่าจะประมาณ
ก็ไม่ถึงโลนี่แหละ
9 ขีดละผมว่าตัวเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไม้สักมันเบา นะครับ
เพราะว่าทำมาทุกอันมันไม่เกินโล
ครับเนี่ยขนาดไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งก็ยังโลเดียว นะครับอันนี้เป็นไม้สักนะครับเบาเลยแหละนะครับ
ตัวนี้อกใหญ่ ตัวนี้อกมันเล็กมันเลยเบา
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ต่างกันอยู่ที่อก
อ๋อนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเป็นไม้แบน
เนี่ย ทำเล็กนะครับถ้า
แต่ก็แข็ง
ครับ คือถ้าทำแล้วไม่เกินโลหนึ่งนี่ผมว่าพอดี8 เมตรนี่
ครับ
รับได้ก็10 เมตรที่เราทดลงมาเหลือ8นี่รับได้นะครับไม่เกิน1 กิโลนะครับ นี่แหละครับผมก็ ให้ชมนะครับอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมสนใจได้ไหมครับช่างถ้าเกิดคนสนใจเนาะสั่งได้ไหม
ต้องทำใหม่
ฮะ
<laughs> ต้องทำใหม่
ไม้มีไหมไม้นี่มีไหมครับ
มีครับก็จะมีประดู่แล้วก็ไม้สักแล้วก็ไม้แคน
อ๋อ
ที่สทมาให้ทำ
ครับก็คือแบบสีแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้มันเป็นไม้เต็งไม้เต็งมันจะสีนี้ครับ
ไม่ แบบหมายถึงว่าถ้าทำแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ไหมครับจะเป็นโทนสีนี้ไหมไม้อะไรไม้แคนอะไรเลย
มันจะออกโทนไม้สัก
อ๋อจะออกเป็นโทนนู้น
ไม้แคน ครับ
สีเหลืองๆอย่างนั้นนะครับ
ครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีนี้มาเลยคล้ายๆไม้พยุง้
โอ ครับครับครับ
ดีอยู่ครับไม้ตัวนี้ถ้ามีเนี่ยซื้อ
อ๋อทำได้
ได้ครับ
ก็คือเพิ่งทำเป็นครั้งแรก นะครับอ้าวครับผมเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับผมช่างเล็กทีมงานอีกหนึ่งท่านครับผมสวัสดีครับช่างเล็กสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ ถืออะไรมาครับนี่ที่ดักหนูใช่ไหม
ไอ้ ที่ดักหนูที่ดักหนู
<laughs>
แต่ว่าจะเปลี่ยนไปดักนก
อ๋อ
ได้กับอาจารย์ในเซียนวันนี่แหละ
โอ้ ครับครับครับโอ้อันนี้สั่งมาเหมือนกันใช่ไหมครับนี่
ครับสั่งมาในเฟซแหละเห็นใน
โอ้ครับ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 
เขาลงเฟซก็เลยลอง
300 เท่าไหร่นะ350
350ค่าส่ง
พร้อมค่าส่งใช่ไหม
อีก100
อ๋อค่าส่งอีก100เป็น400
แต่กุ้มครับเฮ็ดได้เป็น10
100หรือว่า30
อ๋อ
บาทเนี่ยจำไม่ได้ครับ
อ๋อครับ คุ้มเนาะ
ครับ
ครับผม
เขาบอกทำได้เป็น10
ทำได้เป็น
11 10 กว่า
ครับเหลือเยอะแยะเลย
10 กว่า
มั้งครับ 10 กว่าเลย
ครับผมโอ
สะดวก
้
ปลอดภัยไม่ต้องไป
ครับ
เอาออกจากขอบล้อรถอันตราย
แล้วก็เราได้ของใหม่ด้วย
ไอ้ของใหม่ด้วย
อ๋ออันนี้ทำเองไหมครับหรือยังไงนี่
ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ขึ้นโครงขึ้นอะไรให้เซียนวันมาจัดให้แล้วก็
อ๋อ
กลับไปแก้
อ๋อแล้วก็ไป
เมื่อคืนทำ
ก็คือแบ่งกันทำเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> อันนี้ทำเองใช่ไหมครับนี่แม่พะเนียดหรืออกพะเนียดนี่
อกก็ทำเอาเองอกก็ฝึกทำเอาเอง ทำเอง
ไม้เดียวกันครับตัวนี้
อกพะเนียดไม้เดียวกันไม้เต็ง
โอ้ ไม้เต็งเหมือนกันโอ
ได้มาจากทางอุด้ร
เราได้ช่างเพิ่มในทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับนี่
ยังไม่เป็นหรอกถือว่ายังไม่เป็น
ยังไม่ค่อยเก่งเนาะโอ้แต่อย่างนี้ผมก็ว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
แต่ว่าก็เอา
ผมยังทำไม่เป็นเลยนะครับมีแต่
ตัวหลักคือเซียนวันเป็นคน
ซื้ออย่างเดียวผม
ฝึกสอน
ครับนี่แหละถือว่าเซียนเป็นเซี
กับน้องๆเขานี่แหละก็ลองหัดทำ
ยนสุดยอดนะครับทั้งเล่นนกเป็นทั้งเล่นนกเก่งแล้วก็ทำพะเนียดทำกรงเนี่ยโอ้ นะครับเขาก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
วันไหนไม่มีแบบก็
นะครับ
สองอันนี้ใส่คู่กันครับตัวนี้ครับตัวนี้
เท่ามันเท่ากันไหมครับนี่
คู่กัน
ความยาวเท่ากันเลยใช่ไหมช่างเล็ก
คู่กันรีดมาเท่ากันเลย
โอ
แต่ว่า ผมอาจจะบางไปนิดนึง
ครับผมครับผม
สู้กับของแข็ง
โอ้นะครับมาเจอช่างเลยนะครับช่าง สงสัยผมต้องมาลองฝึกทำดู นะครับ
เลยตามใบ เซียนวันไม่แพงครับวิชา
<laughs> ครับสุดยอดสุดยอดครับผมทีนี้นกก็ยังมีเนาะครับนกก็มีเนาะตอนนี้
มีครับ
นกต่อกี่ตัวตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนเผื่อคน ทีมงานหรือว่า FC สนใจครับผมเบอร์โทรครับผม ครับ ครับ
0963427180ครับผม
ครับช่างวันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ข้างล่างนะครับอันนี้ก็คือ
ช่างวันครับ
ถ้าสนใจนะครับเพนียดทรงนี้นะครับอ่ะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับแต่ละทรงแต่ละ
ครับ
นั่นก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับผมอ้าวสำหรับคลิปแรกครับเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระมาให้ท่านพี่น้องได้รับชมรับฟังอีกมือใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบก่อนไปสำหรับผมกับช่างวันนะครับไปก่อนครับผมช่างวันครับเล็กครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ